小袋鼠跳跳 จิงโจ้น้อยชื่อเที่ยวเที่ยว 小袋鼠跳跳有一个坏习惯，喜欢把捡到的东西都放进自己的口袋里。จิงโจ้ตัวน้อยเที่ยวเที่ยวมีนิสัยชอบกระโดด ชอบเก็บทุกอย่างที่เจอไว้ในกระเป๋า 跳跳来到小河边，看见了一个旧网兜，也捡起来装进了大口袋。เที่ยวเที่ยวลงไปที่แม่น้ำสายเล็กๆ เห็นถุงตาข่ายเก่าๆ ก็หยิบขึ้นมาใส่กระเป๋าใบใหญ่ด้วย 走啊走，捡啊捡，跳跳的手越来越脏，可捡到的东西却越来越多。เดินไปหยิบของไป กระโดดไป มือเที่ยวเที่ยวสกปรก แต่มีของในกระเป๋ามากขึ้นเรื่อยๆ 这时候，跳跳看见果园里的紫葡萄和红苹果，他伸手摘了就吃。啊，真甜！ ในเวลานี้เที่ยวเที่ยวเห็นองุ่นสีม่วงและแอปเปิ้ลสีแดงในสวนผลไม้ เขาเอื้อมมือไปหยิบมากิน อ้า หวานจังเลย 到了晚上，跳跳突然肚子疼，疼得在床上打滚儿。妈妈赶紧送跳跳上医院。ในตอนกลางคืนเที่ยวเที่ยวก็ปวดท้อง เจ็บปวดมากจนนอนกลิ้งบนเตียง แม่รีบพาเที่ยวเที่ยวไปโรงพยาบาล 河马医生说：“以后记住不能随便乱捡东西，吃东西前一定要洗干净小手啊。”คุณหมอฮิปโปกล่าวว่า จำไว้ อย่าหยิบของแบบสุ่มในอนาคต และคุณต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหาร后来，跳跳再也不乱捡东西了，他成了爱心家、讲卫生的小袋鼠。ต่อมาเที่ยวเที่ยวก็ไม่หยิบของแบบสุ่มอีกต่อไป เขากลายเป็นจิงโจ้ตัวน้อยที่รักษาความสะอาดและมีสุขอนามัย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ。